ก่อนนะอ่ะพี่แปงรัวกลองให้น้องเขินสิ ไหนขอฟังเสียงน้องๆหน่อยสิครับ ขอเสียงเด็กๆหนองขามหน่อยแล้ว ยังไม่ดังเลยอ่ะพี่เต้ยอยากได้ยินแบบ ให้ดังไปทั้งบ้านหนองอันนี้เขาเรียกบ้านอะไร บ้านหนองขามใช่ไหมเอาให้กรี๊ดดังไปให้ทั่วบ้านหนองขามเลยได้ปะ ขอฟังเสียงเด็กๆบ้านหนองขามหน่อยแล้ว สุดยอดสุดยอดเอามันได้อย่างนี้
ไม่ดัง
วันขาขึ้นหรือยังหรือยังปอ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วใช่ไหมวันนี้รู้หรือเปล่าว่าพี่เต้ยมาทำอะไรที่นี่
รู้ไหมจ๊ะ
ไม่รู้ หนูก็เล่นกับพี่เนาะไม่รู้ ใครรู้ใครรู้
ใครรู้มีของรางวัลนะ อุ้ย
รู้ทันทีเลยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตะกี้ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กลุกขึ้นมาพี่เฟิร์นเอาขนมให้น้องหน่อยตะกี้น้องชมว่าพี่เต้ยสวย
เฮ้ย
ไม่ลูกมาตอบก่อนอย่าเพิ่งเอาขนมค่ะ
น้องไม่ได้บ้ายอ สวัสดีค่ะ อุ้ยใบสวยจังเลย ตื่นเต้นเหรอคะลูก ตื่นเต้นหรือว่ากรี๊ดดังจะเป็นลมเหรออ๋อ
น้องตุ๊กติ๊กนะคะอยู่ปออะไรแล้วลูกป5
น้องตุ๊กติ๊กน้องตุ๊กติ๊ก น้องหันหลังมึงชวนน้องหันหลัง
หันหน้าลูกหันหน้าหาเพื่อนปอน้องตื่นเต้นเหมือนได้มีแกลนแบบ เนี่ยแบบ อ่ะน้องตุ๊กติ๊กแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ก็เอาไว้ที่เต้ยนะ
น้องชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรชอบทำท่ายังไงด้วยเนาะ
มันจะต้องแนะนำตัวแบบ
อ่ะ
อะไรนะ ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่คนนู่นนู่น
ชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไรคะ
เขาวางไมค์ตัวเองไว้ตรงนู้น
ชื่อติ๊กนะคะอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ11ค่ะ
อายุ 11
อายุ 11น้องดูเขินๆเนาะชื่อติ๊กค่ะ
น้องดูแบบตื่นเต้น
อายุ 11ปีค่ะ โอเค อ่ะตะกี้ ชมว่าพี่เต้ยน่ารักใช่ไหมน้องบอกใช่ค่ะ อ่ะพี่เต้ยให้รางวัลเลยค่ะลูกใช่ปะใช่นี่ปะ
ไม่ เราต้องให้น้องมาตอบก่อนว่าวันนี้เรามาทำอะไรไง
เดี๋ยวก่อนให้รางวัลไปก่อนเพราะว่าเขาชมเราสวยปรบมือให้ตุ๊กติ๊กหน่อยค่ะ
ให้รางวัลไปก่อน
นี่แหละรางวัลของคนที่ชื่นชมพิธีกร เราไม่ได้บ้ายอวันนี้เดี๋ยวพี่เต้ยแนะนำตัวก่อนกันแล้วกันเนาะ พี่ไหนใครรู้จักเพจอีจันบ้าง
โอ้
เพจอีจันรู้จักจริงเหรอ ไอยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะลูก
ผมน้องบอสน่ารักมาก
น้องตาลเหรอคะ น้องตาลเพจอีจันเป็นเพจอะไรคะลูก
เอาล่ะ ติ๊กตอกทำเพื่อน
เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้น้องเลยเร็ว
น้องตอบว่าอะไรอ่ะ
น้องบอกว่า ค่ะนี่สุดยอดสุดยอด
ใครตอบได้ใครตอบได้
ครับคนเดิมวะ
อุ้ยน้องตัวเล็กนี่ก่อนตัวเล็กนี่จะบอกว่าอะไรอยากรู้
อันนี้นี่
ไหนคนไหน
อ๋อ
เพจอีจันเป็นเพจอะไรคะลูก
เป็นอะไรนะลูก ฮะ เอาใหม่เอาใหม่เป็นอะไรนะลูกเอาใหม่เอาใหม่พูดดังๆค่ะ
ใช่น้องบอกเพจอีจันเป็นเพจอะไรใช่ นี่เก่งมาก
ขนมให้น้องหน่อยน้องเฟิร์น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราบอกจะแนะนำตัวไงพี่นุ๊ก
เดี๋ยวค่อยเอานะลูกนะ
พี่เต้ยมาจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับอีเต้ยอีจันเนี่ยเป็นเพจที่ทำรายการตามหาคนที่ไม่ได้เจอกันเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมตามหา
คนที่พัดพราก
ลูกตามหาคุณพ่อพ่อตามหาคุณลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันเป็นสิบสิบปีน้องๆอาจจะยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยครบรอบ2 ปีของเพจพี่เต้ยและก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เต้ยด้วย
เราให้เพลง
นะ แล้วก็พี่เต้ยก็เลยถือโอกาสมาหาน้องๆมาเลี้ยงกับข้าวน้องๆอาหารกลางวันแล้วก็มาสันทนาการในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะกี้จะพูดอะไรลืมไปแล้ว อ๋อเมื่อประมาณ ตอนเราอยู่ปี2กี่ปีที่แล้ว
สี่
4 ปี 4-5 ปีที่แล้วพี่เต้ยเคยมาที่นี่ ครั้งหนึ่งใครรู้จักพี่โก๊ะมั่งพี่โก๊ะ
ยกมือกันใหญ่เลย
รู้จักไหม
โกติอะลูก
ใช่ตอนที่พี่เต้ยมาพี่โก๊ะอยู่ป.1
ฮะ
หนูยังไม่เกิดเลยใช่ไหมลูก หนูยังไม่เข้าที่นี่เลยใช่ไหม
ก็เรารวมจบมาแล้วก็7
ตอนนั้น
ปีแล้วอะน้องน่าจะอยู่ม .1 แล้วแหละตอนนี้ใช่ปะ
ใช่ ตอนนั้นพี่เต้ยมาทำกิจกรรมแบบนี้เลยมาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆแบบนี้เลยครับพี่โก๊ะอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
อุ้ย พี่โก
ฮะ เขาฝา
เขาอยู่มอะไรแล้วลูกม.1
โรงเรียนวัดเขาฝา
ปะ ม .3 แล้วเหรอ
โอ้ ม .3 น้องใครไหนน้องชายพี่โก๊ะ เหรอ ฝากบอกพี่โก๊ะหน่อยนะว่าพี่เต้ยมาไม่รู้จำได้หรือเปล่าพี่เต้ยมีรูปพี่โก๊ะด้วยนะถ่ายรูปกับน้องโก๊ะไว้นะครับเดี๋ยวพี่เต้ยเอาไว้ให้ดูเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เต้ยขออนุญาตแนะนำทีมงานให้น้องๆรู้จักก่อนก็แล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ทีมงานที่จะมามอบเสียงหัวเราะให้กับน้องๆทุกคนนะครับคนแรกเลยพี่ชื่อพี่เต้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักพี่ๆทุกคนเลยดีกว่านะครับอ่ะ1 2 3อ่ะพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ไอ้พี่ต้องบอกชื่อก่อนร้องเพลงพี่
อ๋อ <laughs> พี่ชื่อเต้ยพี่ชื่อเต้ย พี่ชื่อเต้ยชอบทำท่ อย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ พี่ชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ พี่ชื่อ ชอบทำท่า ทำท่า พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ พี่ชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อฟางชอบทำท่าอย่างนี้ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ แข็ง พี่ชื่อแข็งชอบทำท่า ชอบทำท่า
ออฟฟิศนี้เขาทำท่าเหมือนกันทุกคนเลยนะ
เหมือนกันหมดเลยเนาะอันนี้
เหนื่อย
จำคิดท่าตัวเองไว้นะคิดท่าตัวเองไว้นะ
พี่แนะนำตัวแล้วต่อไปก็ต้องเป็นน้องๆ
เดี๋ยวก่อน เราแนะนำตัวไปแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปก็ต้องเป็นน้องๆพี่เต้ยอยากรู้จักน้องๆทุกคนเลยวันนี้พี่กลับกรุงเทพไปพี่เต้ยจะต้องจำชื่อน้องๆทุกคนได้
ใช่
เหนื่อย
แก่แล้วอ่ะ โอเค น้องชื่ออะไรไปมาน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบทำท่าอะไรยังไงไม่รู้
ไม่แล้วตอนนี้น้องชื่ออะไร น้องชื่อสมมติคนแรกก่อนนะเอาตัวเล็กให้ก่อนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เริ่มจากใครดีเริ่มจากใครฝั่งไหนก่อนดี โอ้โหเสนอตัวสุดๆเลยค่ะ
คนไหน
คนนี้
คนนี้ดีไหมคะไปอย่างนี้หรือว่าไปอย่างนี้ โอ้โห
โอ้ยอย่างเอา
คนนี้เขา คนนี้เขาแบบสุดฤทธิ์เลยเนาะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว3 4น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นหาชื่อเล่น
เอาชื่อเล่นเอาชื่อเล่นเอาชื่อเล่นเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
น้องนาโนไงน้องนาโน
เอาชื่อเล่นนะคะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องชื่อ
ชื่อเล่นลูกชื่อเล่นน้องอะไรลูก
น้องชื่อเด็กหญิงนันนิชาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
เออ
เก่งมากเลยค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะนันนิชา ชื่อเล่นนะ
ไม่ถามชื่อเล่นลูกน้องอะไร
เพื่อนชื่ออะไร นา โน
โอเค
น้องนาโน
ลืมชื่อเล่นป๊า
<laughs> เออ
นาโน
ตื่นเต้น
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะคนต่อไป น้องชื่ออะไร
คิดท่าถูก
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
บีม
น้องชื่อ
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
บีม
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
เออ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เอ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะลุกขึ้นน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
อ่ะนึกชื่อไม่ออกคิดแป๊บ
แพลวค่ะ
น้องชื่อแพรวาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เอ้ยชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้สุดยอดน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้ เป็นน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้
เออ
เอาฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่า เอาฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่า 3 4น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า เกรซพี่ขอพี่เต้ขออีกรอบหนึ่ง ฉันถูกใจคนนี้ เต้นพร้อมพี่เต้ยนะเต้นพร้อมพี่เต้ยนะ3 4น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ยอด อุ้ยฉันประทับใจอะไฮไฟหน่อยเร็วเลิศ
อุ้ย พี่เต้ยเราต้องมีรางวัล
จริงปะ
เออน้องชอบท่านี้มาก
เห็นสมควรให้เพื่อนได้รางวัลไหมท่าตะเกีย ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ก็ขอซ้ำอีกรอบนึงค่ะซ้ำ
โอ้โหตาย
พี่เหนื่อยมากเลยเกสนะอ่ะขอพี่เฟิร์นพี่จะขอรางวัลให้น้องเกรซหน่อยแล้ว
เออ
หนูเป็นลูกสาวแน่เลยใช่ไหมลูกไม่ต้องอายเราเป็นตัวตนเป็นหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เออ
เป็นเพศอะไรไม่สำคัญขอให้น้องของฉันเป็นคนดี
ใช่
เออ
หนูต้องเป็นคนดีของสังคมหนูจะเป็นอะไรเป็นไปได้เลยลูก
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะเป็นพี่เต้ย
นะคะ
โตขึ้นอยากเป็นลูก
เอ้าไหนของรางวัลให้เกรซมาเกรซมาข้างหน้าหน่อยเร็วพี่เต้ยประทับใจในท่าของน้องเกรซมาก
ตอนแรกนั่งอยู่ก็ไม่รู้ น้องเน
อ๋อน้องเนสขอโทษน้องเนส
เนสซี่ไง
โชว์เพื่อนๆอีกสักรอบอย่างภาคภูมิใจเกรซเนสมาตรงกลางมาตรงกลางเร็ว พร้อมหรือยัง
เอาไว้อยู่
พร้อมแล้ว3 4ให้น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า
สองรอบสามรอบลูกขอสามรอบเอาใหม่
ขอสองรอบนะขอสองรอบนะค่ะโอเค น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อชอบทำท่า ชอบทำท่า พี่ให้ของรางวัลไปเลยนี
อุ้ยน่ารักมาก
่ นี่หนุ่มๆรู้สึกว่าใช้
ลูกสาว
energy เยอะมากเลยเพื่อน
ลูกสาวน่ารัก
เอาล่ะไอ้คนข้างหลังคิดว่า
ตายแล้วเล่นใหญ่
ทำ
ตายแล้ว อย่างนี้อย่ายอมนะอย่ายอมนะ
เพื่อนเล่นใหญ่เอาละ
อย่ายอมนะเพื่อนแบบ3 4น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า
เอาละ
โอเค
เนี่ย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 
ชอบทำท่า ชอบทำท่า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ลุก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 ขึ้นมา
ฮะ
น้องชื่อ
ฮะมอสมอส
มอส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 ลุกขึ้นมอสลุกขึ้น
ลุกขึ้นหน่อยลูก มอส
บอส
บอส
มอส
สวัสดีครับบอส
อยู่ปออะไรลูก
ฮะ
คนตาสวยมากเลย
อยู่ปอบอสไม่ได้ยินเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
อยู่ปออะไรลูกอยู่ชั้นอะไร
ชั้นสอง
อนุบาล3
อนุบาล3น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อบอสชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคท่าน้องสวยมาก
น้องเขินน้องเขินขอบคุณมากครับบอส คนต่อไปน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรอันนั้นน้องชื่ออะไร
เออ
อันน้องชื่อเต๋า
เออ
น้องชื่อเต๋าชอบทำท่า ชอบทำท่า ขอบคุณมากครับเต๋า
น้องเต่าน่ารักมาก
อ่ะต่อจากเต๋ามาเลยครับ
เอามาข้างหน้าดีกว่าเพื่อนจะได้เห็น
ออกมาข้างหน้าดิเดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องคนนี้แล้วก็น้องคนโน้น แล้วก็เดี๋ยวเราสลับไปฝั่งโน้นบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเราสลับกันนะลูก
เดี๋ยวเป็นแถวที่สองเตรียมตัวหมดเลยนะ โอเคนะถึงคิวใคร ลุกขึ้นมา
เขามีซุปซิปกันด้วยนะเตรียมผ้า
ตอบข้างหน้า ยังภาคภูมิใจได้เลยนะคะลูก มาเลยน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร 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 น้องชื่อ
ไม้
น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบจังเลยอ่ะ
น้องไบร์ทน้องไบร์ท
เอา น้องไบร์ทขอบคุณมากครับน้องไบร์ท
ไบร์ทหรือไบร์ทลูก
ไหนทำท่ายังไงนะ ชอบทำท่ายังไงนะ
เออ ไปเลยค่ะ
ขอคนละสองรอบนะขอท่าคนละสองรอบขอบคุณมากครับไบร์ทไม่เป็นไรใครยังไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรวันนี้ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปทุกคนแน่นอน
ใช่แล้วไม่ใช่ที่
คนต่อจากไบร์ทมาเลยครับน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง น้องชื่ออะไร ฮะ น้องชื่อ โก หมี ผี ตีอ๋อ
น้องชื่อตี
น้องชื่อตีชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ขอบคุณมาก
ให้เพื่อนหน่อย
เก่งมาก
โอเคต่อไปเป็นผู้หญิงแล้วน้องคนนี้เตรียมตัว
ต่อไปเป็นแถวนี้นะเตรียมตัวนะคะ งัดท่าเด็กไม้ลากเลยพี่รอทุกคนนี้
หนูต้องเดินออกมานะลูกนะ
เดินออกมานะคะเดินออกมาตรงกลางนะไปฝั่งนี้พร้อม3
เพื่อนจะได้เห็น
4น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรมายังไงอะไรยังไง น้องชื่อ
ตุ๊กตา
น้องชื่อ
ตุ๊กตา
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไรไปน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ชื่อดาวค่ะ
หงสุวดา
ไม่ใช่ค่ะชื่ออะไรนะลูกชื่อเล่นลูก
ชื่อดาว
ชื่อดา
น้องดาน้องดาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไรไปน้องชื่ออะไรมา
ตัวใหญ่มาก
น้องชื่อ
อิน
น้องชื่อ
หันหน้าหาเพื่อนหันหน้าหาเพื่อน
หน้ามาเพื่อน น้องชื่อ
อะไรนะลูกกิน
อิน
น้องชื่ออินชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรมายังไงอะไรยังไงคะ
เอาตรงกลางลูก
น้องชื่ออะไรไปตรงกลางน้องชื่ออะไร น้องชื่อ ใบเตยน้องชื่อ
ใบเตย
ชอบทำท่า เอ้ยชอบ เอ้ย
ต่อไป
สุดยอด น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรไหนไปไหนไหนมาพี่ น้องชื่ออะไรเว้ยน้องชื่อ
ติ๊ก
น้องชื่อ
ติ๊ก
ชอบทำท่า มาเอารางวัลไปแล้ว ติ๊กติ๊กติ๊ก
ติ๊กได้สองกล่องแล้วนะ
อันนี้ได้สองกล่องแล้วไม่เป็นไร
ไปแบ่งเพื่อนลูก
อาติ๊กเอาไปแบ่งเพื่อนๆกินเนาะโอเคอันนี้ของติ๊กค่ะชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เอ้ยมักจุดอยู่
น้องเห็นอะไรไหม มันเป็นแบรนด์เนมไม่รู้จักหรอก
โอเคต้องมาแถวนี้
น้องไหนไหนไหนหมดแล้วใช่ไหมมาแถวนี้บ้างนะ ลุกขึ้นมานะครับ นุกนุกเพื่อนเสียงพอมากเลยมึงลอง
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
มาข้างหน้า น้องชื่อ
ฮะ
ปุ๊กลุก
คิวอ่ะน้องคิว
น้องชื่อคิวชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเค
น้องชื่อโอเคน้องชอบทำท่าอย่างนี้ชอบออกกำลังกาย
อ่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้มาต่อน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องชื่อ ภูผา
เฮ้ย
น้องชื่อภู ชอบทำท่า ชอบทำท่า
มาต่อ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า คนไหน
น้องสลับที่กับเพื่อนเขิน
จริงเหรอเดี๋ยวพี่เต้ให้รางวัลน้องไหมครับ ไม่เอาน้องเขินไม่เป็นไรนี่เพิ่งกิจกรรมแรกน้องอาจจะยังเขินๆอยู่พี่เต้ยอยากรู้จักเฉยๆครับบอกชื่อก็ได้ไม่ต้องเต้นก็ได้ชื่ออะไรนะครับ
เอา ละลายพฤติกรรม ใช่ใช่ กันครับ
น้องกันใช่ไหมโอเคน้องกันขอบคุณมากครับน้องกันเดี๋ยวพี่เต้ยหวังว่าจะได้เห็นสเต็ปของน้องกันภายในวันนี้เนาะ
ใช่ ไม่ต้องอายนะลูก
ให้เวลาทำใจก่อนน้องบอกพี่เต้ยน่าจะได้เห็นสเต็ปของน้องกันภายในนี้เป็นไปไม่ได้น้องนี้
น้องแม่ฟ้าลูก
มาต่อน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า โอเคตบมือให้น้อง
ขอบคุณนะ สุดยอดยา
ต่อไปเป็นผู้หญิง
มา เอาผู้หญิงบ้างสวัสดีค่ะสาวน้อย
สาวน้อยอยู่ชั้นอะไรลูก ฮะป.1
ฉันป.1นะคะ
อะไรนะลูก อ๋อ น้อง
อนุบาล2นะคะ ใช่ไหมคะ อ๋อโอเค
โอเค อ้าว
หนึ่ง
โอเคสรุปรวมกันเป็นป .6 พอดีลูก
น้องอยากรีบ น้องกำลังรีบขึ้นชั้นไปดิโอเค เดี๋ยว
3 4อ่ะน้องชื่ออะไร
แล้วนี่ แล้วหรือเปล่า
น้องชื่ออะไร
น้อง
ชื่อ
ฮะ น้องชื่อ ลูกพีชชอบทำท่า เล็กแต่เก่ง
ฉันรักท่าเธอไหนสอนพี่เต้ยทำท่านี้หน่อยทำยังไงคะ
ปวดแขนฉีดวัคซีนมา
นี้ได้ปะ
ท่านี้ชื่อว่าปวดแขนฉีดวัคซีนมา เพราะว่าช่วงนี้โควิด
ให้ฉีดวัคซีนเหรอ ถ้าพี่เต้ยให้ของรางวัลถ้าพี่เต้ยชอบท่าของท่า เฟิร์ส
น้องฉีดวัคซีน
ถ้าพี่ให้รางวัลแบบไม่ยับบัญญัติบัญญัติบอกพี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อ
ได้อยู่ใช่ไหมเออเราซื้อได้เราซื้อได้อยู่
ต่อไปลูกน้องคนต่อไปเตรียมท่าหรือยังลูก โอเค
เออเป็นเอาเพื่อนร้องเลย
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรนะลูกน้องชื่อ
ฮะ
น้องชื่อ
แก้วอะไรนะ
น้องแบบมาแบบผิดคีย์น้องชื่อ
ชื่อแก้ว น้องชื่อแก้วชอบแบบ ธรรมดาที่ไหนตบมือค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
เอาไปเพื่อนจะได้ขนมหรือเปล่า ไปแบ่งกับเพื่อนนะลูกนะเพื่อน
แบ่งกับเพื่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวได้ทุกคนเดี๋ยวได้ทุกคนไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวได้ทุกคนเดี๋ยวได้ทุกคน
ลูกเอาแมสลงหน่อยพี่จะไม่เห็นหน้าหนูแล้ว
แม่ค้ำตา อ่ะคนต่อไปคนต่อไป น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ไม่เป็นไรลูกอะไรลูก ไม่ต้องอายค่ะเราคนกันเองทั้งนั้น
เราคนกันเองกันเก่งมากปรบมือให้เพื่อนเลยแล้ว สุดยอดเลย
น้องชื่ออะไรอ่ะข้างหลัง
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อฟางเหรอ
ชอบทำท่า น้องอยู่ในท้องหลายคนละ น้องฟางนะ
ชอบทำท่าอย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้น้องบอกเออก็ใช่จะทำไม อ่ะคนต่อไปน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
เพื่อนลูก น้องชื่อ ชอบทำท่า
ชอบทำท่า เก่งมากค่ะ
อ๋อดีที่นครสวรรค์มีแม่น้ำใหญ่ชอบพายเรือ
อ่ะ สาวสาวสวยแห่งหนองขามคนสุดท้ายน้องชื่ออะ น้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อ ยอดทำท่า
ท่านี้ the best สุด10 คนนะ
เอาผู้ชายผู้ชายแถวไหนทางนี้เลยใช่ไหม สุดท้ายเลยใช่ไหม
นั่งคิดท่ายังลูกคิดท่ายัง
คิดท่าหรือยังครับผม
เออ
คิดแล้วด้วย
แต่ว่าคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่เรียนสักที โอเคเดี๋ยวลุกมาเลยนะลูกนะ ลุกแล้วนะ
หนึ่งสองสามน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้อง เหมือนกันเลย
น้อง
น้องชื่อ
ชื่ออะไรลูก มก โอเคน้องชื่อมกน้องชื่อม
น้องชอบทำท่าอย่างนี้ชอบทำท่า
ก เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ ตอนแรกเขินอยู่คิดอยู่ตั้งหลักแต่ตอนนี้ได้ละเอาใหม่น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ โอเคเสียงมันดังเลยตะโกนน้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า ธรรมดาที่ไหนเงียบๆพ่อเทศนะจ๊ะ
สุดยอดเลยมง
โอเคต่อไปเตรียมท่ายังลูก ไม่ได้ให้ลุกเตรียมท่ายัง
เอา ลูกอย่าแกล้งน้อง
โอเค
อาสามสิน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า เต้นไปสิลูกอาย
ไม่
ไม่ต้อง น้องแบบ
เราอะเห็น alert ที่สุดเลยนะตะกี้แปะมือเพื่อนด้วยอะ
ท่าอะไรทำท่า
มาเลยมาเลยของงัดท่าเด็ดๆไหมพี่เต้ยสักหนึ่ง
ท่าอีจัง
หนึ่งสองสาม
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ชื่ออะไร
น้องชื่อ น้องชื่อ
ชอบทำท่า อะไร
ชอบทำท่า ตบมือให้เพื่อนหน่อย
ชอบทำท่า ชอบทำท่า
เหลือสองค
สองคน
น
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรไหนไปไหนเมื่อกี้น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ น้องชื่อ
มัน
ชอบทำท่า โอเคผู้ชายก็ ชอบทำท่า
ชอบทำท่าชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้โอเคพี่เหนื่อย ขอบคุณมากครับมอนครับ
คนสุดท้าย
หนุ่มคนสุดท้าย
ต้องเต้นนะลูกไม่เต้นไม่ได้จะอายเขานะลูกเตรียมท่ามายังเตรียมมาแล้ว มา เอามาเลยน้องชื่ออะไร
น้อง ชื่ออะไรเฮ้ยน้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
น้องชื่อ
น้องชื่อ น้องทำท่า
เก่งมากอันไหนทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดมากๆ
น่ารักมากคนที่ยังไม่ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีอีกหลายเกม
ได้
เราต้อง
อะไรครับง่วงแล้วเหรอ อ๋อยังไม่ง่วงนะยังไม่ง่วงโอเคเดี๋ยวพี่เต้ยให้พักเบรก10 นาทีแล้วกันเนาะ10 นาทีจะได้หายใจหายคอไปเดินเล่นสูดอากาศแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันในห้องนี้ถ้าได้ยินเสียงกลองแบบนี้
ค่ะ
ทุกคนจะต้องมารวมตัวกันตรงนี้นะ
ใครมาช้ามีรางวัล
ใครมาช้ามีรางวัลแน่ แยกย้ายจ้า
เข้าห้องน้ำนะคะ
เข้าห้องน้ำดื่มน้ำปัสสาวะกันนะลูกนะ